นี้ใช่ไหมอ่ะดู ตรงนี้ แปด สองมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะสองอยู่ตรงนี้ กระจายเข้าไปก็จะเป็น แปดยกกำลังสอง วงเล็บ x กำลังสอง y กำลังสาม x สองคูณสองได้สี่ อ่าส่วนด้วย ด้านล่าง x ก็เป็นสองกำลังสองถูกไหม x สามคูณสองเป็น x กำลังเท่าไหร่
สามคูณสอง x กำลัง หก
หก y กำลังสอง อืมทีนี้ทำไงต่อ อ่ะ ทีนี้ดูจากตรงนี้นะ จากตรงนี้ก็อ่าเอากระจายเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็เป็นแปดกำลังสอง กระจายเข้าไปอ่ะลบวงเล็บอ่ะ ก็จะเป็นสองคูณสี่ได้เป็น แปด ถูกไหม
ครับ สองคูณสี่
สามคูณสี่ ก็เป็น y กำลังสิบสอง ส่วนด้วย สองกำลังสอง x กำลังหก y กำลัง สองทีนี้ อันนี้ตัดกันได้ไหมกำกำลังเท่ากันตัดกัน
ครับ ตัดกัน
อ่าตัดกันก็จะเหลือเป็น
สี่
สี่กำลังสอง อันนี้ x ก็จะเหลือ x กำลังแปด y กำลังสิบสองส่วนด้วย x กำลังหก
หก y กำลังสอง
y กำลังสองอ่ะทำไงต่อ ทำไงต่อว่ามา
ตัดกันได้
ได้
ก็
ตอนอันนี้เหลือตอนนี้ต้องเอาไอเนี้ยมาทำไงกันถึงจะได้คำตอบตัวนี้ ถึงจะได้คำตอบตัวเนี้ย ตัวเนี้ย
อืม ลบกัน
อ่ะลบกัน
ก็เหลือ x กำลังสอง
เอา ก็เหลือสี่กำลังสองฮะ
ครับ
อ่ะแล้วไงต่อ อ่ะตรงนี้ยังไง
เหลือ x กำลังสอง
อ่ะ x กำลังสอง แล้วก็
ก็ลบสองก็เหลือ y กำลังสี่
อ่า y กำลังสิบทีนี้เท่า เท่ากับคำตอบนี้หรือยัง ยังใช่ไหม
ยัง
อ่ะทำ
สี่คูณสอง
เฮ้ยสี่อะไร สี่อะไร
สี่ สี่สี่
สี่สี่ได้เท่าไหร่
สี่สี่สิบหก
อ่ะสิบหก x กำลังสอง
สอง
y กำลังสิบเท่ากันแล้วเห็นไหม
สิบ
เท่ากันแล้ว